แล้วพ่อก็จากลูกไป จากไป ไม่เอ่ยคำลา แม้นเตรียมใจ เอาไว้ล่วงหน้า ถึง เวลา กลั้น น้ำตาไม่ไหว เสียงครวญคร่ำไปทั่วควานทอง ความหม่นหมองครอบครองไปทั่วไทย แม้ แต่ฟ้าก็ยังร้องไห้ เหมือนรู้ใจ คนไทยอาลัยอาวรณ์ หลักคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่แม่ยึดถือมาตั้งแต่7 ขวบจนถึงปัจจุบันนี้ คือรู้จัก พออยู่พอใช้พอกินพอเพียง และจงทำบัญชีรายรับรายจ่าย เมื่อรายจ่ายมันมีมากให้ลดไป ให้มีรายรับสมดุลกันชีวิตเราจะอยู่ได้ และจงเป็นน้ำครึ่งแก้วตลอดไปเพื่อเรียนรู้และได้มาศึกษา เมื่อน้ำเราเต็มแก้วแล้วเราจะทำยังไงน้ำจะแก้วอย่าไปทิ้งนะคะ เพื่อแผ่เมตตาช่วยเหลือคนอื่นต่อไปเพราะเราพอแล้ว เราก็เอาน้ำ ตรงนั้นเนี่ย คือน้ำใจของเราช่วยเหลือคนที่กำลังรออาหาร รอความช่วยเหลือจากเขา ให้เขากิน ช่วยเหลือให้เขามีทางไป ให้เขาก้าวเดินแล้วน้ำมันก็จะลดลงไป จงเป็นน้ำครึ่งแก้วตลอดชีวิตชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความสุข อยู่อย่างพอเพียงพอใช้พอกินไปตลอดชั่วลูกชั่วหลานค่ะ